กับเกม Roblox map Find The Bottom เหมือนเดิม ตอนนั้นคือถ้าเกิดแบตผมจะหมดอะแบบเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ มันจะปิดคลิปให้อัตโนมัติ แล้วตอนนั้นแบตผมเหลือ ห้าเปอร์เซ็นต์ เลยต้องปิดคลิป กระทันหันนะครับ แต่ตอนนี้ผมชาร์จอยู่ ชาร์จไปเล่นไป แล้วก็มาเล่นต่อภาคสองกันเลย อันนี้เป็นภาคถือว่าเป็นภาคสอง เพราะว่ามันต้องอยู่ในพีระมิดอันนี้ เออ
หาเพลงน่ารักอยู่
คลิกไปด่านถัดไป ตรงนี้แน่ๆ ตรงนี้เราไปตรงไม้ ไว้ต้นไม้ อ้า perfect เลย คลิก
เหมาะกับเพลงเลยอะ
ไปกันต่อ อืม